เมื่อวันที่ 15 มีนาคมที่ผ่านมา ได้มีการแถลงข่าวคลินิกช่างเดย์ที่จะจัดขึ้นในงานวิศวกรรมแห่งชาติ 2554 โดยวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ที่ไบเทคบางนา ในวันที่ 24-26 มีนาคมนี้ ภายในงานมีนิทรรศการการแสดงสินค้า รวมไปถึงการให้คำปรึกษา โดยวิศวะผู้เชี่ยวชาญจากโครงการคลินิกช่าง อาจารย์ธเนศ วีระศิริ เลขาธิการวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย ได้กล่าวถึงข้อมูลภายในงานว่า คลินิกช่างจะทำหน้าที่ให้คำปรึกษาปัญหาทุกอย่าง โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย พร้อมทั้งยังมีการจัดสัมมนาเนื้อหาความรู้เกี่ยวกับบ้านอีกด้วย
ในปีนี้เนี่ยเราเห็นว่าเรามีความพร้อมที่จะไปจัดในงานนี้นะครับก็ยังเป็นบริการฟรีเหมือนเดิมแต่อยากจะให้ประชาชน ที่ได้รับข่าวสารอะไรที่แบบไม่สบายใจเกี่ยวกับเรื่องบ้านเนี่ยได้มาปรึกษาแม้จะสร้างบ้านไม่ใช่ว่ามีบ้านอยู่แล้วจะไปปรึกษาเรื่องข้อกฎหมายหรืองานที่พอก่อสร้างไปแล้วมีปัญหามีความสงสัยว่าเอ๊ะช่างเนี่ยทำผิดทำถูกยังไงเนี่ยเราสามารถที่ไปปรึกษาได้ในงานนี้เลย
สำหรับผู้ที่สนใจสามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม พร้อมทั้งสำรองที่นั่งในการฟังสัมมนาหัวข้อต่างๆ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายได้ที่ 02-319-2410 ต่อ 520 นีน่า ชิชนกนาถรายงาน
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บคุณผู้ชมครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Variety at Home ค่ะ
ใช่แล้วครับ ส่งต่อมาจากช่างคุยเรื่องบ้านนะครับ มาถึง
ค่ะ
Variety Home ประจำวันพุธที่ 16 มีนาคมแล้วครับ
ค่ะ ใครถูกหวยบ้าง
เออใช่หวยออกแล้วพี่แอนได้ซื้อไหมครับ
<laughs> ไม่ได้ซื้อหรอกไม่มีดวง
นะฮะรู้สึกว่าจะออกอะไรนะ9อะไรสักอย่าง
96
ใช่ป่ะ96 ใช่ไหมครับ
ใช่ พี่ที่ออฟฟิศคือแบบ ซื้อมาปึ้งหนึ่งเลย
ครับ ก็ว่าถูกใช่ไหมฮะ
หุยรางวัลออกมาอย่างนี้แบบหู
ตกใจ
อึ๊สฉีกทิ้งนะถูกกินนั่นเองนะคะ
ถู กกิน นะครับผมมาเดี๋ยวต่อเรื่องเราดีกว่าครับ
ค่ะ วันนี้ก็อยู่กับแอนแล้วก็วีนะคะวันนี้ฟาเนียติดธุระค่ะ
ใช่แล้วครับ เอาล่ะคุณผู้ชมครับ
อ่า
คลิปเมื่อสักครู่นะครับที่ได้ชมกันไปนะครับก็คือในงานคลินิกช่างเดย์นั่นเองนะครับซึ่งงานนี้นะครับจะจัดขึ้นที่งานวิศวกรรมแห่งชาตินะครับที่ไบเทคบางนานะครับในวันืที่
ค่ะ อ ม
24 ถึง
ค่ะ
26 มีนาคมนี้นะครับเริ่มงานตั้งแต่ 10 โมงเช้าเป็นต้นไปนะครับคุณผู้ชมครับขอบอกเลยว่าไฮไลท์นะฮะของงานคลินิกช่างเดย์นี้นะครับก็คือจะมีวิศวกรนะครับอาสาเนี่ยมาคอยให้คำปรึกษาในเรื่องของปัญหาบ้านนะครับทุกเรื่องเลย นะฮะ
ฟรีค่ะ
และที่สำคัญคุณผู้ชมครับโดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
ใช่แล้วค่ะ
ฟรีนั่นเองนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าคุณผู้ชมนะครับก็ควรที่จะต้องเตรียมรูปภาพถ่ายนะครับจุดต่างๆของบ้านเนี่ย
ใช
จะได้ที่มีปัญหานะครับหรือว่าอยากจะ
่
ดูแบบแปลนบ้านเนี่ยมารับคำปรึกษาได้ฟรีเช่นกัน
ใช่ เพราะบางทีเนี่ยวิศวกรเนี่ยเขาอาจจะงงกับคำพูดที่เราอธิบายไปไงคะเออมันเป็นรอยร้าวอย่างนี้อย่างนี้คือองศาหรืออะไรยังไงอย่างเงี้ยยังไงเนี่ยอยากจะให้ถ่ายรูปตรงจุดของบ้านที่เป็นปัญหาเนี่ยให้ทางวิศวกรเนี่ยได้ดูด้วย
นะครับ ใช่ เอาเป็นว่าเห็นภาพชัดเจนกว่าแน่นอนนะครับอีกหนึ่งไฮไลท์ครับคุณผู้ชมครับอันนี้ก็เด็ดจริงๆนะฮะเขาบอกว่าจะมีการบรรยายนะครับให้ความรู้เรื่องบ้านนะครับซึ่งคุณผู้ชมนะครับสามารถสำรองที่นั่งนะครับโดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับที่เบอร์นี้เลยครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
02 319 2410 นะครับต่อ 520 นะครับย้ำอีกหนึ่งรอบครับ 02 319 2410 ต่อ 520 นะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็แน่นอนครับสำหรับงานนี้นะครับรายการของเรานะครับจะไปเก็บภาพมันด้วยนะครับสามารถที่จะชมภาพงานได้นะครับทางช่อง Home and Food Channel หรือว่า
ใช่แล้ว
True Vision 71 ของเรานั่นเอง
ค่ะ และแน่นอนค่ะ วันนี้วันพุธเราจะได้พบกับใครเอ่ย
วันนี้ได้พบกับพี่เต้แน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับ
แน่นอนค่ะ พี่เต้กลับมาแล้วนะ
และวันนี้ ใช่ครับทุกๆวันพุธแบบนี้พี่แอนครับ
อาทิตย์ที่แล้วแอบหนีเราไปเที่ยวมา
อ้าวจริงเหรอพี่เต้ไปไหนมา
ใช่ไปรีสอร์ท
ครับ
ที่ภูเก็ต
ติดงานภารกิจ
ไม่รู้เหมือนกัน
หรือไปเที่ยว
ไม่บอกเราเลยค่ะ คือไม่ชวนกันเลยค่ะคุณผู้ชม
<laughs> เอาละตอนนี้เดี๋ยวพี่เต้ใช่ฮะ
มีงอน มีงอนเสร็จแล้วพี่เต้เขาก็เลยจัดเต็ม
ครับ จัดเต็มอีกแล้วฮะ
วันนี้ก็เลยเอาเรื่องของห้องนั่งเล่นค่ะคุณผู้ชม
กับห้องรับแขกด้วย
ห้องนั่งเล่น ใช่แล้วเอามาแบบพูดคุยกันว่าเออสไตล์ไหนที่น่าตกแต่งบ้างช่วงไหนอะไรยังไงสวยงามยังไงข้อแนะนำต่างๆนะคะ
ใช่แล้วครับ
แน่นอนแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของโคมไฟค่ะคุณผู้ชม
ในช่วงแรกของเราวันนี้คุณผู้ชมครับ จะพาคุณผู้ชมนะครับไปพบกับโคมไฟนะครับไอเดียแปลกๆเก๋ๆนะครับ
ค่ะ
ต้องบอกอย่างนี้คุณผู้ชมครับว่าหลายๆท่านเนี่ยอาจจะยังแบบว่าสงสัยนะครับว่าเฟอร์นิเจอร์ที่ตั้งอยู่ในบ้านของเราเนี่ยสามารถที่จะเคลื่อนไหวได้เนี่ย
อืม
จะมีอะไรจะเขาเรียกว่าอะไรมีความรู้สึกอะไรต่อการรับรู้ของเราหรือเปล่า
อืมค่ะแล้วก็
อันนี้ก็สำคัญเหมือนกัน
รวมถึงเรื่องของ chandelier ด้วยค่ะแต่จะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวพักสักครู่ค่ะ
เย่
แช
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็อยู่กับพี่เต้แล้วนะครับเช่นเคย
น
ครับ
สวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีครับสัวัสดีครับสวัสดีค
บ
ะ
รับ
วันนี้เป็นไงบ้างพี่เต้สบายดีเหมือนเดิม
หลังจากไป
ครับ
ดูการทำงานดูการออกแบบในรีสอร์ทมาเป็นยังไงบ้างคะพี่เต้
ก็ดีครับไปแอบซิ่งมา
ไปแอบซิ่งมานะฮะ
แน่ <laughs> ไม่มีชวนนะคะคุณผู้ชม
นิดหนึ่ง กะจะชวนชวนไม่ทันนะฉุกละหุกนิดหนึ่งต้องขอโทษด้วยครับ
ไม่
<laughs> เพิ่งกลับมา
วันนี้เจอละ
เป็นไร
เมื่อวานเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
ไม่เป็นไรพี่เต้แต่ว่าทริปหน้าห้ามลืมชวนนะครับ
ค่ะ
ได้เลยได้เลย
ผม คุณผู้ชมวันนี้นะฮะ topic ของเรานะครับที่จะโทรเข้ามาหรือว่า
ค่ะ
SMS เข้ามาพูดคุยกับเรานะครับห้องนั่งเล่นนะครับกับห้องรับแขกนั่นเองนะครับมันมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับหรือจะโทรเข้ามาพูดคุยกับเราในเรื่องของการตกแต่งออกแบบได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
SMS ของเรานะครับ 4221080 นะครับพิมพ์ V เว้นวรรคตามด้วยข้อความนะครับรวมไปถึงเบอร์โทรครับ 026368134ถึง5นั่นเองครับ
ค่ะ แปด ค่ะ ค่ะแล้วก็มีคุณผู้ชมส่งรูปภาพมาซึ่งจะเป็นห้องนอน
ครับ
ซึ่งอยากจะให้พี่เต้
วิเคราะห์ใช่ไหมฮะ
ช่วยดูช่วยออกแบบให้นะคะอาจจะต้องรออาทิตย์หน้าเพราะว่าพี่เต้เนี่ยเพิ่งกลับจากภารกิจ
ครับ
ครับ
อาจจะเหนื่อยหน่อยนะฮะช่วงนี้
นะ กลับจากซิ่งมา
อาทิตย์หน้าได้ดูแน่นอนครับ
ครับ
ค่ะ
ติดตามได้เลย
ครับช่วงนี้งานเยอะไงพี่เต้ก็จะ จะผอมซูบลงนิดนึงคุณผู้ชมครับต้องเห็นใจพี่เต้นิดนึงนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้กินข้าว <laughs> โอ้ย
พี่
โอเค
แซวเยอะ
เต้
ไม่รู้จะพูดยังไง
<laughs> แซวเยอะพี่เต้เขินทุกทีเลยนะฮะ
แซวเยอะเขินเขินครับเขิน
เรื่องของโคมไฟเป็นไงคะคุณว
ครับคุณผู้ชมครับเคยสงสัยไหมฮะว่าการถ้าเกิดเฟอร์นิเจอร์เนี่ยที่ตั้งอยู่ในห้องของเรานะครับสามารถที่จะเคลื่อนไหวได้นะครับเอ๊ะมันมีชีวิตหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะเขาบอกว่ามันจะมีผลต่อความรู้สึกของการรับรู้ของเรานะครับจะแตกต่างกันยังไงครับวันนี้ฮะผมจะพาคุณผู้ชมครับไปดูโคมไฟที่เคลื่อนไหวได้นั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับเขาบอกว่าเฟอร์นิเจอร์ตัวนี้นะครับมีการเพิ่มความ
ี อืม
dynamic นะฮะให้กับ space ที่มันตั้งอยู่นะครับ
อ่า
เจ้าโคมไฟแล้วก็ที่แขวนเสื้อ roly poly ตัวนี้นะฮะก็ได้รับการออกแบบโดยนักออกแบบชาวเกาหลีเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ชื่อจังเจซกนะครับ
อ๋อ
นี่ครับเป็นคนเกาหลีสนิทกับผมเองนะฮะเป็นเพื่อนสนิทกันเขาเลยส่งภาพมาให้ดู
อ่านชื่อเขาผิดหรือเปล่าเนี่ย
นะครับคุณผู้ชม ถูกแล้วฮะจังเจซกครับ
อ๋อโอเค
อันนี้ก็
เหมือนซกเล็กยังไงวะ
<laughs> อันนั้นไม่ใช่พี่เดี๋ยวแซบเกินไป
อ๋อไม่ใช่นะครับอ๋อ
นะครับเขาบอกว่าแนวคิดนะครับของผู้ออกแบบนะครับเชื่อว่าเฟอร์นิเจอร์ที่ทำจากไม้นั้นนะฮะจะทำให้ความรู้สึกที่มีชีวิต
ค่ะ อื ม
มากขึ้นนะครับแล้วก็ได้นำเอามาใช้ในการออกแบบโดยให้ผลงานชิ้นนี้ครับแสดงความเคลื่อนไหวมากขึ้นครับแล้วก็เมื่อมีการใช้งาน
ค่ะ